วันนี้เลยอยากจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับแบบประกันตลอดชีพสักแบบหนึ่งนะครับ ของ Rabbit Life นะครับ แบบประกันตัวนี้ก็คือใช่เลย 99/20 นะครับนะเป็นประกันที่ใช่สำหรับทุกคนเลยนะครับนะใช่เพื่อเป็นมรดกให้กับคนที่คุณรักนะครับ ใช่เพื่อลดหย่อนภาษีของคุณได้ยาวนานนะครับใช่เลย 99/20 นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแผนประกันตัวนี้กันนะครับ ความคุ้มครองเสียชีวิต 100% ครับ นะคุ้มครองการเสียชีวิต 100% คุ้มครองยาวถึง 99 ปีครับ และลดหย่อนภาษีได้ จำนวน 100,000 บาทนะครับ มาดูรูปแบบนะครับลักษณะของแบบประกันตัวนี้นะครับก็คือคุ้มครองถึง 99 ปีโดยชำระเบี้ยประกันแค่ 20 ปีเท่านั้นนะครับ นะนั่นหมายความว่าเรานะ เริ่มต้นปั๊บก็คุ้มครองทันที 100% เลยนะครับและ ส่งเบี้ยแค่ 20 ปีนะ ครบสัญญาก็คืนมา 100% นะครับเรามาดูกันนะครับคนอายุสัก 30 ปีนะครับ นะคนอายุ 30 ปีนะทุนประกัน 1 ล้านบาทครับ เบี้ยประกันอยู่ที่ 23,200 บาทครับ นะ 23,200 บาทดูนะครับ คุ้มครอง 1 ล้านบาททันทีนะครับ เงิน 23,200 นั้นอยู่ในธนาคารได้เท่าไหร่ครับเอาลองคูณดูนะครับใครเมื่อมีเครื่องคิดเลขนะ 23,000 นะครับ200 คูณ 0.25% นะครับ อยู่ในธนาคารได้58 บาทครับ แต่อยู่นี่นะครับคุ้มครอง 1 ล้านบาทนะครับโดย 23,200 นี้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับนะ เรา ส่งปีละ 20,000 กว่าบาทเก็บเงินปีละ 23,200 บาทไปถึง 20 ปีครับ นะแต่คุ้มครองวันละ 1 ล้านบาทนะครับ ทุกวันวันละ 1 ล้านบาท ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าครับไอ้เงินเก็บ 23,200 บาทนี้มันก็มีมูลค่าเกิดขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่ ปีแรกเลยปีแรกคือ 10,000 บาท นะครับมูลค่านี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะหมายความว่าอะไรครับมูลค่านี้หมายความว่าถ้าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินเราสามารถที่จะกู้มาได้นะครับกู้ได้ ถึง 90% นะครับนะและที่สำคัญในขณะที่กู้นี้ก็ยังคุ้มครองเต็มวงเงิน 1 ล้านบาทนะครับนะ แต่ประเด็นสำคัญผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับปีที่ 20 เนี่ยนะครับ เราหยุดส่งเบี้ยแล้วนะครับ เราส่งเบี้ยมาเท่าไหร่ครับ 23,200 คูณ 20 ปีก็คือ 464,000 บาทนะครับ เราส่ง 464,000 บาทแต่คุ้มครอง 1 ล้านบาทเรามาดูปีที่ 20 สิครับ มูลค่าในปีที่ 20 เท่าไหร่ครับ 466,000 บาทนะครับนั่นหมายความว่าปีที่ 10 ถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากทำต่อแล้ว เราถือว่าเราภาระหมดแล้วลูกโตแล้วทุกอย่างไม่มีภาระแล้วเราก็ขอคืนเงินเราไม่ขาดทุนเลยนะครับดูมูลค่าของที่นี่นะครับของ Rabbit นะปกติที่อื่นเนี่ยไปดูได้เลยนะครับว่าถ้ายืดแบบตลอดชีพส่ง 20 ปียังไม่สามารถมีมูลค่าคุ้มทุนนะครับแต่ของเรามีกำไรแล้วนะครับอย่างน้อยกำไร 2,000 บาทละ นะ และก็มูลค่านี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ 99 ปีถ้าเกิดเราไม่เป็นอะไรไปก็ยังมีเงินก้อนก้อนหนึ่งอย่างน้อยๆก็ มี ให้คนดูแลเราสมมุติถ้าใครไม่ดูแลเราเราก็สามารถเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ได้เลยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นแบบประกันแผนประกันที่นะดีมากเริ่มคุ้มครองทันทีเบี้ยถูกและนะ มูลค่าปีที่ 20 ถ้าจะเอาคืนได้เลยโดยที่นะไม่ขาดทุนแล้วได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือแผนประกันใช่เลยนะครับ 99/20 นะครับ นะ